สบายดีพี่น้อง วันนี้ได้หน่อไม้มา สิมาแกง มันก็มีเห็ดมีหน่อไม้มีผักกระแยงที่เราไปเตรียมเลยเนาะ อันนี้มือการเตรียมเครื่องแล้วเนาะ อันนี้หน่อไม้ที่มุ้ยต้มไว้แล้วเด้อ ต้มไว้แล้วแล้วก็มุ้ยก็สิมาเทใส่หม้อเลยเนาะ เทใส่หม้อเลย อืมเทใส่แบบนี้แล้วเนาะ เทใส่แล้วก็เครื่องของเครื่องมันก็สิมี เออ หมักบวบ ผักขะแยง ผักคะกะเห็ดเนาะ แล้วก็อันนี้ข้าวเบื่อที่มุ้ยเอาข้าวเหนียวไปมาไว้เนาะมาไว้สักพักหนึงแล้วก็มาตำใส่กับหมักพริกเนาะ มันก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้น้ำยานางเนาะ ก็มีปลาร้าเนาะ แล้วก็มี ผงชูรส แล้วก็มีอัน น้ำปลาเนาะเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลย อันนี้มุ้ยสิไว้เฮ็ดลูกโดดเนาะ เราก็สิมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะเราเปิดแก๊สเลย เปิดแก๊สกันเลย เปิด แก๊ส ใส่เลย แล้วก็ไอ้เอากระโต๊ะตรงปลาแดกมาให้แน่ มันก็สิใส่ น้ำยานางเลยเนาะ อืม ใส่น้ำยานางคือมือดิ ขันไว้เนาะให้เอาไว้เมื่อผู้มีหยังกับปั้นเอาก็ได้เลย ใส่ประมาณนี้เนาะ ใส่จังซี่เนาะ อ่าแล้วมือก็สิ เอาข้าวเบื่อใส่เนาะตักข้าวเบื่อใส่เลย ก็ข้าวเบื่อที่เราตำไว้ ก็สิตักใส่เลยเนาะ อืม ใส่เลย คนๆให้มันเข้ากันก่อนเนาะ มีใส่เบิดเลยดีกว่า อืม เอาก็ใส่ โอเคเนาะเดี๋ยวไม่ตักก่อน อ่ะ ใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วเนาะ นี่ก็สิใส่ นี่เลย เห็ดลงก่อนเลย โอ้ย ใส่เห็ดลงก่อนเนาะ ใส่เห็ดกับหมกบวบลงก่อนเลยเอ้า เดี๋ยวอันผักคะกับผักขะแยงไว้ใส่ทีหลังเลย เพราะว่ามันสุกไวนะ ต้องใส่ทีหลัง ใส่หมากบวบกับมันเห็ดลงก่อน นี่จ้ะ เดี๋ยวผักขะแยงกับผักคะนี่ไว้ใส่ทีหลัง ก็คนเลยเนาะ เติมน้ำจักหน่อยหนึ่งเนาะน้ำมันหน่อย เดี๋ยวถ่ายมันเดือดจักหน่อยเราก็ปรุงรสได้เลยเนาะอ่ะอันนี้ก็เดือดแล้วเนาะ เราก็มาลวกปลาแดกใส่เลย เรามาลวกปลาแดกใส่เลยเนาะ ก็ลวกปลาแดกใส่เลยของแท้ นี่ ลวกปลาแดกใส่เลย นี่ เอาตอนแล้วใส่แหน่ก็ได้เด้อเพราะมันสิได้นัว นี่ ถ้าสิเอาตอนมันใส่น้ำเพราะว่า มันสิได้นัวเนาะ อืม ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวมันสิเค็มเนาะ เดี๋ยวคันบ่พอค่อยเติมเอาใหม่ เราก็ลวกเลย ลวกใส่แบบนี้เด้อ ลวกแบบนี้เลย ลวกให้เนื้อปลามันนั่น ละลายแม่จ้ะมันสิได้นัว ต้องให้กากมันออกมา อ่าเนื้อก็ละลายไปเลยเนาะบัดนี้ มาคน ปรุงรสเลยเนาะ ใส่ไปแล้วก็ใส่ผงนัวเนาะ นี่ก็สิมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายเด้อ มาคนเนาะ คนเลย อันนี้มื้อก็สิใส่น้ำตาลเนาะตัดหน่อยหนึ่ง ตัดคมเนาะอันนี้คือใส่น้ำตาลตัดคมหน่อยหนึ่ง ก็สิมีกลิ่นหอมปลาแดกหุยๆมาเลย สูตรนี้พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแต่น้อย นี่เลย กลิ่นหอมมาเลย นี่สิใส่ข้าวเบื่อแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันยังบ่ข้นปานใดนะ นี่ ปรุงด้วยพริกแล้วเนาะ มันก็สิเอาผักคะลงเลยเด้อนี่ เอาใส่ผักคะลงเลย ใส่แบบนี้เลย ใส่ผักคะลงไปเนาะ ใส่ผักขะแยงลงไป กลิ่นมันก็สิหอมหุยๆ นี่เลย กลิ่นหอมแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้ว หอมกลิ่นผักคะ หอมกลิ่นผักขะแยง ได้เด้นี่พี่น้อง แล้วก็ซิมรสชาติ เป็นจั่งใดเนาะ มักได้ก็ปรุงเอาเลย ได้เลยเด้นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่พี่น้องมาเบิ่งไกลๆเด้อ นี่เลยจ้ะ มันก็สิประมาณนี้ ได้เลย แล้วซิมรสชาติได้เลย เดี๋ยวเราไปกินกันเลยเนาะ